แล้วภารกิจนี้นะครับก็คือภารกิจเสริมขายรถนั่นเองนะครับไม่พูดมากนะครับก็ไปหากันเลยแล้วกันนะครับก็ให้เราเอารถตามที่มัน list บอกนั่นแหละนะครับก็ตามข้างหลังของ CJ เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปหากันเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นคันไหนกันบ้างนะครับก็คันแรกนะครับก็อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลมากนะครับก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับไม่ใกล้ไม่ไกลว่าซ่านก็ขึ้นรถเอาเลยนะครับผมแต่ว่าถ้ามาเอาตรงนี้นะครับต้องใช้พลังวิเศษด้วยนะครับถ้าไม่ใช้พลังวิเศษก็เตรียมตัวนะครับก็เตรียมตัวรับแรงกระแทกเลยนะครับมันจะมาแบบ5ดาวเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้เราเอารถมาไว้ที่จุดสีแดงเลยนะครับเพื่อที่จะขายนะให้เรากดตัวทีนะครับเพื่อขายนะกดเลยกดกดกดที่แม่ขายแล้วนะครับ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็ไม่ต้องไปเอาที่ไหนไกลนะครับก็จะเป็นรถวิบากคันนี้นะครับก็ขึ้นรถไปเลยนะครับก็เขาไปขายนะครับไม่ต้องเอาไปไหนนะเอาชนทำไมเนี่ย CJ โอ้โห ชนเห็นยังเนาะโอเคเอาชนอีกแล้วครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองใช้พลังวิเศษดูนะครับถ้าใช้พลังวิเศษแล้วมันดำแล้วนะครับมันจะขายได้หรือเปล่านะครับบุ้มนี่นะครับ ก็ขายได้เหมือนเดิมนะครับนะแล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ใกล้ๆอู่ของเรานะครับแต่ว่ามันจะอยู่หลังอู่ของเรานะครับก็จะเป็นรถคันนี้เลยนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ชื่อนะครับก็เลยพูดว่ารถคันนี้เลยนะครับก็ชื่อว่ารถคันนี้เลยไปละกันนะ <laughs>
Nope.
แล้วรถคันต่อไปนะครับก็จะเป็นคันนี้นะครับที่มันไม่มีหลังคานะครับซึ่งผมเจอระหว่างทางนะครับก็สามารถเอารถระหว่างทางได้ครับแต่ว่าถ้าอยากจะไปหานะครับก็ตามที่ผม mark ไว้เลยนะครับเดี๋ยวขอซูมลงมานะครับนี่ก็จะเป็นตรงนี้นะครับที่ผม mark ให้นะแล้วก็เรานะครับก็ขอขึ้นรถเจ๊คนนี้นะครับผมขอไปขายต่อด้วยครับผมขอละครับเจ๊ครับ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ตรงที่เราเคยมาเต้นรถแข่งกับใครก็ไม่รู้นะครับแก๊งฟ้านะครับก็รู้แล้วล่ะครับว่าใครนะครับก็จะเป็นรถคันแบบนี้นะครับแต่ว่าคันที่ผมเอานะครับถ้าออกจากรถแล้วไม่สามารถเข้ามาอีกได้นะครับเพราะว่ามันจะล็อกนะครับแต่ว่าอีกคันนึงก็สามารถเข้าได้ออกได้นะครับและนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมต้องขับรถลอยน้ำด้วยนะครับเพราะว่าถ้าผมออกไปแล้วนะครับมันก็จะไม่สามารถเข้าได้อีกเลยนะครับถ้าขึ้นมาได้แล้วนะแล้วผมก็อยากรู้ว่าถ้าเราเอารถที่ตกน้ำมาแล้วนะครับมาขายนะแล้วก็รถคันนี้ก็ไม่สามารถออกได้ด้วยมาขายมันจะขายได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะขายได้หรือเปล่านะก็ต้องขับไปอย่างใจเย็นด้วยนะครับเพราะว่าผมใช้พลังวิเศษรถบินได้อยู่นะครับถ้าขับเร็วเกินไปมันก็จะบินนั่นเองนะครับก็เลยต้องขับช้าๆแบบนี้นะครับค่อยๆไปนะครับใกล้ถึงจุดสีแดงแล้วนะครับเฮ้ยมันจะบินแล้วมันจะบินแล้วนะครับนี่โอเคก็ขายได้นะครับแต่ว่า CJ ดันไม่ออกมานะครับเพราะว่า CJ มี jetpack อยู่นั่นเองนะครับนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่จุด save ที่บ้านของคาทาลิน่านะครับแต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องไปไกลถึงนั่นนะครับผมมีอยู่ในโรงเก็บรถอยู่แล้วนะครับผมก็เอามาจากโรงเก็บรถก็ได้เลยนะครับก็ไปขายเลยนะครับนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่โรงหนังหรือเปล่านะครับไม่ใช่โรงหนังสิก็คือที่ถ่ายทำหนังหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับมันก็จะอยู่ที่ตรอกตรงนี้เลยนะครับ CJ ก็ต้องขึ้นรถเอาไปเลยทีเดียวนะครับไม่ต้องสนนะครับว่าใครจะรู้นะก็เอาไปขายเลยละกันนะครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นขอแค่ได้ตังค์มาก็พอนะครับ ทุกคนครับอันนี้มันเกิดอะไรกันขึ้นครับเนี่ยผมใช้พลังวิเศษแล้วอยู่ดีๆก็จะมีเฮลิคอปเตอร์มาเป็นล้านเลยทีเดียวนะครับมาคล้องกันอยู่ตรงนี้นะก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันคืออะไรน่าจะเป็นบั๊กนะครับผมก็มันเกิดมาได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนี่ใช้พลังวิเศษไปก็อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับมันระเบิดอย่างสวยงามเลยนะแล้วรถคันต่อไปนะครับก็ตามที่ผม mark ในแผนที่มุมซ้ายล่างเลยนะครับอันนี้ผมก็ลืมให้ดูในแผนที่นะก็เลยต้องมาพูดแบบนี้เอาแทนนะครับก็จะเป็นรถคันนี้นะครับแต่ว่า CJ ไม่สามารถเปิดได้นะครับต่อยยังไงประตูมันก็ไม่เปิดให้นะครับก็ต้องไปหาของคนอื่นเอานะครับและผมก็ได้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยพลังแห่งการตัดต่อนะครับทำให้ผมหามาได้นะครับมันไม่สามารถเปิดประตูได้ใช่ไหมก็ต้องไปหาของคนอื่นเอาเลยละกันนะครับนี่ก็ชนอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ให้เราเอาไปขายเลยนะครับ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ใกล้ๆบ้านของคนรักของ CJ นั่นเองนะครับก็จะเป็นร้านอาหารนะครับขอปีนขึ้นไปก่อนนะครับเพราะว่าโดดลงมาไม่ตรงพื้นนะครับนะก็จะเป็นรถตู้คันนี้นะครับก็ CJ ก็ขอไปขายเลยละกันนะครับเพราะว่าไม่มีเจ้าของคนไหนทวงหานะครับแล้วก็ใช้พลังวิเศษโชว์ด้วย แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ตามที่ผม mark ไว้เลยนะครับก็จะเป็นรถคันนี้นะครับที่หน้าอย่างเท่เลยนะครับด้านหน้านะครับก็ CJ ก็โดดมาเอารถคันนี้เลยละกันนะครับแล้วก็เอาไปขายนะครับ CJ ไม่อยากเก็บไว้นะครับนะก็ CJ ก็สามารถหาได้ทุกเมื่อนะครับถ้า CJ อยากได้รถคันไหนนะครับ แล้วรถชุดแรกที่เรานำมาขายก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาดูชุดต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับก็ชุดต่อไปนะครับก็จะเป็นไม่ใช่ก็จะเป็นอีกคันแรกนะครับก็จะเป็นไม่ใช่ก็จะเป็นอีกแล้วนะครับก็จะอยู่ตรงที่ผม mark ไว้เลยนะครับแต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องไปเอาถึงนั่นนะครับผมก็มีไว้ที่โรงเก็บรถเหมือนเดิมนะครับก็มาเอาที่นี่ก็ได้นะครับนะก็ไม่จำเป็นต้องไปไกลนะครับนะผมก็เอามาเก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะเอาไปขายเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่เก็บไว้มานานได้เวลามาขายแล้วอ้าวโดนแม่เหล็กดูดซะงั้นเชียวนะครับเอาดูดเหียงวะตายแล้วครับเฮ็ดจังไดดีครับตาขับไปมันขับไปบ่ได้ครับถึกแม่เหล็กดูดแล้วปล่อยลงมานี่ก็เอามาขายเป็นนาทีเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ในสนามบินนะครับก็บินมาเอาเลยละกันนะครับนะแล้วก็เอาไปขายแบบไม่เกรงใจใครทั้งนั้นนะครับก็ขอไปขายเลยละกันนะครับบ่มีไผเอาดอกครับนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่จุด save นะครับแต่ว่าผมเผลอใช้พลังวิเศษนะครับมันก็เลยดำเกรียมแบบนี้นะครับเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ละกันนะครับนะให้มัน spawn มาใหม่เนาะโอเคมัน spawn มาใหม่แล้วนะครับแล้วก็เราก็ขโมยรถเลยละกันนะครับจะเรียกว่าขโมยดีไหมครับเนี่ยก็แค่มาขอรถไปขายต่อแค่นั้นนะครับเดี๋ยว CJ ค่อยซื้อมาใหม่นะครับไม่จำเป็นหรือว่าไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับเพราะว่ามัน spawn มาให้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวเกมมัน spawn มาให้นั่นเองนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วนะครับ CJ ก็เอาไปขายเลยละกันนะครับเพราะว่า CJ อยากจะให้ภารกิจมัน 100% CJ ก็ต้องนำไปขายนะครับ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ตรงหน้าร้านซีโร่นะครับก็จะเป็นรถคันนี้นะครับรถคันสีฟ้าๆนะครับแต่ว่ามันมีสีอื่นอยู่นะครับนะแต่ว่าก็จะเป็นรถลักษณะแบบนี้แหละนะครับเอาไปขายนะก็เราเอาไปขายที่ท่าเรือเลยแล้วกันนะครับเอาชนรถของเพื่อนข้างๆนี่ระเบิดเลยทีเดียวนะครับแล้วผมก็เผลอไปชนตำรวจนะครับไม่เป็นไรนะครับตำรวจไม่เห็นเรานะครับเพราะว่า CJ ใช้พลังวิเศษอยู่นั่นเองนะครับโอเคเอาไปขายเลยแล้วกันนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็จะให้มาขโมยเอานะครับก็ขโมยจาก NPC เลยนะครับแต่ว่าถ้าอยากไปหานะครับก็ไปหาที่ร้านพิซซ่าที่เมืองที่3นะครับก็อยู่มุมสุดของแผนที่เลยนะครับก็จะเป็นรถโมไซค์คันนี้นะครับก็เป็น FCR 900นะครับแล้วก็ถ้าอยากจะมาขโมยตรงนี้นะครับมันจะโผล่มาทุกๆวันพฤหัสนะครับแต่ถ้าอยากจะไปขโมยผมก็มาร์คให้ดูแล้วนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับก็ไกลพอสมควรนะครับผมเลยแนะนำให้มาขโมยตรงที่ผมแนะนำให้มา นั่นแหละนะครับนะก็ใกล้ๆร้านพิซซ่านั่นแหละครับนี่ก็ตรงนี้เลยนะแล้วเราก็เอามาขายเลยละกันนะครับเอามาเข้าจุดสีแดงเพื่อที่จะขายนั่นเองนะครับผม โอ้ my god แล้วรถคันต่อไปนะครับผมก็เก็บไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็เก็บไว้ในโรงรถเลยทีเดียวนะครับเจ๊คนนี้ก็ดูว่าเป็นรถตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า CJ ไปขโมยมานั่นเองนะครับแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่โรงรถนะครับก็จะเป็นรถคันนี้นะครับรถที่มีชื่อว่าชีต้านั่นเองนะครับถ้าอยากจะไปหานะครับเดี๋ยวผมจะ mark ให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นตรงไหนนะครับก็ใกล้ๆกับจุด save ของเราเลยนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับนี่ก็อยู่แง่งๆสองนั่นแหละนะครับแล้วก็ให้เราเอารถไปขายเลยแล้วกันนะครับนะไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นรถเราแล้วนะที่เราจะไปขายต่อนั่นเองนะครับเอาปีนปีนปีนเอาชนรถตำรวจเลยครับโอ้โหอย่างเท่เลยนะครับ CJ ขับรถอย่างเซียนเลยนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นโรงเก็บฟางนั่นเองครับแต่ว่าผมเห็นระหว่างทางนะครับผมก็เลยขอเจ๊คนนี้หน่อยละกันนะครับและเจ๊คนนี้ก็จะไล่ตามผมนะครับผมก็เลยต้องรีบไปเลยทีเดียวนะครับหมายถึง CJ ต้องรีบขับรถไปเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเจ๊คนนี้จะมาทวงคืนนะครับผมแล้วก็ต่อย CJ ลงจากรถเลยนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ใกล้ๆจุด save ของเรานะครับก็แค่ขับรถผ่านมานิดหน่อยนะครับก็จะเป็นรถคันนี้นะครับแต่ว่าผมเอามาเก็บไว้ที่โรงรถเยอะนะครับผมก็เลยเอารถคันนี้มาไปขายเลยละกันนะครับผมเก็บไว้อยู่แล้วนะก็เจอระหว่างทางนะครับก็ไม่จำเป็นต้องไปหาตามจุดนั่นก็ได้นะครับก็หาระหว่างทางก็ไปขายก็ได้นะครับผมนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็ต้องมาไกลหน่อยนะครับผมแต่ว่าผมเจอระหว่างทางนะครับผมก็เอารถคันนี้เลยละกันครับก็เจอตามถนนนะครับแล้วพี่คนนั้นก็วิ่งไปเลยทีเดียวนะครับก็คือรถ tanker นะครับก็ต้องสังเกตดูให้ดีๆหน่อยนะครับว่าคันไหนมันจะเป็น tanker นะครับส่วนคันนั้นไม่ใช่นะครับมันต้องยาวๆออกมาหน่อยนะครับนะรถคันนี้นะครับโอเคเอาไปขายเลยแล้วกันนะครับไม่พูดมากนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ที่โรงแรมที่ผม mark ไว้เลยนะครับก็ไม่ใช่รถกอล์ฟคันนี้นะครับแต่ว่าจะเป็นรถคันนี้ต่างหากนะครับ CJ เปิดประตูเข้าไปเอาไปขายกันเลยแล้วกันนะครับไม่พูดมากแล้วนะครับผมเอาทำไมผมจะพูดมากทำไมเนี่ยก็ผมต้องพากเนาะโอเคไปขายกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วรถชุดที่2ก็ทำครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเราไปดูชุดที่3กันเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับโอเคแล้วรถคันแรกของชุดที่3นะครับก็อยู่ใกล้ๆจุด save ของเราเลยนะครับแต่ว่าผมไม่จำเป็นต้องไปไกลนะครับเพราะว่าผมเก็บไว้อยู่แล้วนะครับในโรงรถและก็อยู่ในจุด save ของเราด้วยนะครับนะก็ขับรถไปขายเลยแล้วกันนะครับนะก็จะเป็นรถที่ไม่มีหลังคาเนาะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็จะอยู่ตรงแง่งเล็กๆนะครับก็จะเป็นรถที่แบบว่าเราสามารถทำภารกิจได้นะครับก็คือรถฟรีเวย์นั่นเองนะครับมอเตอร์ไซค์เท่ๆคันนี้นะครับก็ขับไปขายเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมเก็บไว้ที่โรงรถนะครับผมเลยเอาจากในโรงรถแล้วก็ไปขายต่อนะครับโอเคชนเลยบุ้ม แล้วรถคันต่อไปนะครับอันนี้ผมก็ต้องยอมมาไกลหน่อยนะครับก็อยู่ใกล้ๆภูเขานะครับก็ต้องขับเครื่องบินมาเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็ทิ้งเครื่องบินไปเลยนะครับผมเพื่อที่จะมาเอารถคันนี้นะครับแต่ว่าบางครั้งมันอาจจะสปอนแบบไม่มีหลังคานะครับก็รถคันเดียวกันเนาะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็จะอยู่ที่จุด save ที่เมืองที่3เลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผมเจอในถนนนะครับผมก็เลยยืมเจ๊คนนี้แล้วก็เจ๊คนนี้ก็นอนไปคุยกับรากมะม่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและผมก็ต้องเอารถเจ๊คนนี้ไปขายแทนเลยนะครับแล้วก็รถคันนี้ก็บินได้ด้วยนะครับเพราะว่าใช้พลังวิเศษนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับอันนี้ผมต้องยอมมาเอาที่จุด save เลยนะครับนะแต่ว่าจุด save นี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับก็ทำไมผมถึงมาเอาที่จุด save นี่เลยนะครับเพราะว่าผมหาไม่เจอนะครับระหว่างทางมันน่าจะไม่ spawn นะครับน่าจะมีแค่คันเดียวในนี่เลยนะครับนะที่มัน spawn มาให้นะครับเนาะนี่ผมหาไม่เจอผมก็เลยต้องมาเอาถึงที่นี่แล้วก็ผมก็ซื้อบ้านด้วยนะครับโอ้โหภาพหน้าอย่างน่ากลัวเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับก็แค่ซื้อให้มันได้ภารกิจเฉยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้มันไม่ spawn ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมขอวิ่งไปอีกทีนะครับเพราะว่าบินเครื่องบินมานะครับมันเลยไม่ spawn มาให้เนาะกลับมาแล้วนะครับแล้วก็เอารถไปเลยนะครับนะมันไม่ล็อกประตูก็ขับรถไปเลยแล้วกันนะครับผมก็เอาไปขายเนาะแล้วก็ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ารถคันนี้กว่าผมจะเอามาได้นะครับก็นานอยู่นะครับก็เป็นชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับกว่าจะได้นะเพราะว่าผมใช้พลังวิเศษแล้วก็มันก็ตกน้ำไปด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ผมหัวร้อนนะครับเพราะว่ามันจมน้ำลึกเลยทีเดียวนะครับก็เอาขึ้นมาไม่ได้นะครับก็กว่าจะได้ก็นานอยู่นะครับนะก็ต้องบินกลับไปเอาซ้ำๆนะครับจนผมตัดสินใจขี่รถมาที่รางรถไฟเลยนะครับนะให้มันจบๆไปนะครับไม่จำเป็นต้องใช้พลังวิเศษแล้วนะครับเดี๋ยวมันจะตกน้ำเนาะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ใกล้ๆโรงยิมนะครับมันก็จะมาอยู่ที่ซอกตรงนี้นะครับก็รถคันนี้ก็สวยอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยน่าเอามาไว้ที่บ้านนะครับผมนะแต่ว่า CJ ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่า CJ อยากจะเอาตอนไหนก็ได้นะครับ CJ ก็เลยเอาไปขายนะ แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ใกล้ๆ Back to School เลยนะครับก็จะเป็นรถคันนี้นะครับที่แบบว่าอย่างเร็วเลยนะครับผมก็ชอบนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบแค่ดีไซน์มันเฉยๆนะครับนะแต่ว่ามันเร็วดีนะครับก็รู้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมไม่ชอบแค่นั้นนะครับโอเคเอาไปขายเลยแล้วกันนะครับผม แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่บนภูเขาเลยนะครับผมนะก็จะเป็นรถบ้านคันนี้นะครับนะก็ต้องบินขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับเพื่อที่จะมาเอารถคันนี้นะเพราะว่าผมขี้เกียจหาแถวถนนแล้วนะครับผมขี้เกียจขโมยแล้วเนาะเลยต้องขึ้นมาเอาบนภูเขาเลยแล้วกันนะครับเอาทำไมล้อจมพื้นนะครับเนี่ยมันเป็นอะไรครับเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะโอเคเอาไปขายเลยแล้วกันนะครับแล้วก็สามารถตกจากที่สูงได้ด้วยนะครับก็อย่างเท่เลยนะครับนี้ก็กิ้งแบบอย่างทนเลยนะครับน่าหลุดเนาะ <laughs> แล้วก็ลงมาจากที่สูงแล้วนะครับตอนนี้นะครับโอ้โหทะลุต้นไม้ได้ด้วยนะครับเฮ้ยตกน้ำแล้วตกน้ำแล้วเอ้าตกน้ำแล้วนะครับโอ้โห แล้วรถคันต่อไปนะครับก็อยู่ที่ Back to School อีกแล้วนะครับก็จะเป็นรถคันนี้นะครับที่จะสปอนมาทุกๆตอนที่เราจะนำรถไปขายนั่นเองนะครับมันจะไม่สปอนมาอีกเลยนะครับหลังจากที่เราเอารถคันนี้ไปขายแล้วนะก็คือมันจะไม่สปอนแค่ตรงนั้นที่เดียวนะครับแต่ว่าที่อื่นมันก็จะสปอนเหมือนเดิมนะครับก็อาจจะเห็น NPC ขับมาเหมือนเดิมนะครับนะ แล้วรถคันสุดท้ายนะครับก็อยู่ที่ชายหาดเลยนะครับก็จะเป็นรถคันนี้เลยนะครับนะที่มีชื่อว่า BF Injection นั่นเองนะครับนะก็เอาไปขายเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ แล้วเราก็ทำครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เราก็สามารถมาซื้อรถตรงนี้ได้ด้วยนะครับนะก็แต่ละวันมันก็จะขายไม่เหมือนกันนะครับนะและก็ภารกิจต่อไปนะครับก็คือภารกิจแข่งรถนั่นเองนะครับก็คือมันจะเป็นรูปป้ายแข่งรถนั่นแหละนะครับผมนะก็เรามาแข่งรถให้ได้ที่หนึ่งทุกๆสนามแข่งเลยนะครับก็จะมีอยู่3เมืองนะครับสำหรับภารกิจแข่งรถนะครับก็แข่งให้ได้ที่หนึ่งทุกภารกิจเลยนะครับถ้าไม่ได้ที่หนึ่งก็จะไม่ได้เปอร์เซ็นต์ของนั่นเลยทีเดียวนะครับอันนี้สามารถขับรถแบบตีลังกาก็ได้นะครับขับรถแบบหงายท้องเนาะอันนี้ก็ CJ ก็มีพลังวิเศษนะครับเลยทำแบบนี้ได้นะแล้วก็ภารกิจนี้นะครับเราก็สามารถใช้พลังวิเศษได้นะครับก็ ใช้พลังวิเศษเพื่อตัดคู่แข่งไปนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ภารกิจนี้ก็มีผลต่อ save ของเราด้วยนะครับเวลาเราแข่งชนะแล้วนะครับเราก็จะได้รับเงินรางวัลด้วยนะครับแล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับก็คือภารกิจ Back to School ที่ผมยังไม่ได้ทำให้ดูนั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้ CJ อย่างเท่เลยนะครับแบก RPG แล้วก็ขึ้น Jetpack ได้ด้วยนะครับนะแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับแล้วก็ภารกิจ Back to School นะครับก็จะมีแบบทางเรือด้วยนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ทำนะครับก็เป็นภารกิจ Back to School ของการขับเรือนั่นเองนะครับพอทำภารกิจ Back to School ของทางเรือครบแล้วนะครับแล้วก็จะได้ skill ในการขับด้วยนะครับนะก็เราฝึกให้ครบทุกอันที่มันบอกด้วยนะครับก็ฝึกตามนั้นนะครับนะ แล้วก็ภารกิจ Back to School ของรถมอไซค์นะครับก็ง่ายๆนะครับก็ฝึกให้ครบทุกภารกิจเลยทีเดียวนะครับเอาชนแล้วทะลุมาเลยทีเดียวนะครับนะพอเราทำครบแล้วนะครับเราก็จะได้ skill ในการขับมอไซค์นะครับแล้วก็ถ้าเราทำครบ 100% ทุกภารกิจนะครับเราก็จะได้รถเท่ๆมาจอดข้างๆ Back to School ของเราเลยทีเดียวนะครับนี่ขับอย่างเท่ๆเลยนะครับเบรกอย่างเท่ๆยกล้อหลังด้วยนะครับสำหรับ CJ แล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับก็คือภารกิจซื้อบ้านให้ครบทุกหลังนั่นเองนะครับก็มันจะเป็นรูปบ้านสีเขียวๆนะครับก็ซื้อมานะครับเราก็จะได้จุด save ด้วยนะครับก็คือซื้อมาแล้วมันก็จะเป็นจุด save ของเรานะครับก็สามารถมา save ตรงไหนก็ได้นะครับที่เราซื้อมาแล้วนะครับนะก็ซื้อให้ครบทุกหลังลูกด้วยนะครับก็รางวัลก็แค่ได้บ้านแค่นั้นนะครับแต่ว่าภารกิจนี้นะครับก็ต้องมีเงินเยอะๆด้วยนะครับเพราะว่าใช้เงินซื้อบ้านแต่ละหลังนี่ก็ไม่ใช่ถูกๆนะครับเนาะแต่ CJ ก็ไม่ห่วงนะครับเพราะว่า CJ สามารถใช้พลังวิเศษเอามาได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับอันนี้มันก็จะเป็นในโรงยิมนะครับก็ให้เราแค่ฝึกแค่นั้นนะครับหรือว่าไปต่อยมวยแค่นั้นนะครับก็แค่เรามาท้าต่อยมวยนะครับมาดบ่มาไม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 ่นี่ก็ต่อยมวยชนะนะครับหมอนี่นะครับก็จะไม่ใช่หมอนี่ดิครูฝึกมวยนะครับก็จะให้วิชากับ CJ นะครับนะก็แต่ละเมืองก็จะไม่เหมือนกันนะครับก็ให้ฝึกครบทุกเมืองด้วยนะครับนะก็ไปต่อยมวยครบทุกเมืองนะครับก็ถ้าอยากได้ท่าไหนก็แค่ไปขอต่อยมวยแค่นั้นเองนะครับนะแล้วเราก็ต้องต่อยให้ชนะด้วยนะครับก็สามารถใช้พลังวิเศษต่อยแรงก็ได้นะครับและถ้าต่อยไม่ชนะนะครับเราก็จะได้ไปนอนที่โรงพยาบาลแทนนะครับแล้วก็ไปเกิดที่โรงพยาบาลเลยทีเดียวนะครับ และภารกิจต่อไปนะครับก็คือภารกิจ Trucking นั่นเองนะครับก็คือจะเป็นภารกิจรูปรถที่อยู่ปั๊มน้ำมันที่เรามาส่งน้ำมันกับคาทาลิน่าตอนภารกิจนั้นเลยนะครับนะก็ให้เราไปส่งให้ครบ8ที่ด้วยนะครับนะก็แต่ละที่ก็จะได้เงินรางวัลด้วยนะครับนะแล้วผมก็ไม่จำเป็นต้องกังวลภารกิจสุดท้ายนะครับเพราะว่า CJ มีพลังวิเศษปิดตานั่นเองนะครับนะก็เลยขับรถมาส่งของแบบชิวๆนะครับถ้าไม่ใช้พลังวิเศษนี่คือก็ นั่นแหละนะฮะก็ความบรรลัยก็จะมาทันทีนะครับ แล้วก็พอเราทำภารกิจครบทุกอันแล้วนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลเป็นเงินที่หมุน 360 องศาด้วยนะครับ <laughs> ก็สามารถมาเก็บได้ทุกเมื่อนะครับ CJ ก็เผลอใช้พลังวิเศษเลยทีเดียวนะครับนี่มันก็จะหมุน 360 องศาตรงนี้นะครับนะก็สามารถมาเก็บได้ทุกเมื่อนะครับ แล้วก็ภารกิจต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอรถไฟอยู่นั่นเองนะครับ ก็คือภารกิจนี้นะครับต้องมีรถไฟก่อนนะครับ ถึงจะเริ่มภารกิจได้เนาะแล้วก็ให้เรากดตัว R เพื่อเริ่มภารกิจนะครับ ภารกิจนี้ก็แค่ง่าย ๆนะครับ ให้เราไปส่ง cargo นะครับให้ครบทุกๆสถานที่นะครับ ก็ให้ครบทุกๆ สถานีรถไฟนะครับ แล้วก็ให้เราคำนวณเวลาแล้วก็คำนวณความเร็วให้ดีๆนะครับ ถ้าเร็วมากไปรถไฟก็อาจจะหลุดได้นะครับ แล้วก็ถ้าช้าเกินไปนะครับ มันก็อาจจะไม่ถึงทันเวลานะครับ เพราะว่ามีเวลาตามที่มันกำหนดด้วยนะครับ ถ้าเวลาหมดเราก็ต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ แล้วก็ภารกิจนี้นะครับก็มีอยู่2เลเวลนะครับ แต่ความยากก็เท่ากันเหมือนเดิมนะครับ ก็แค่ให้เราไปส่ง cargo ให้ครบทุกสถานีก็แค่นั้นเองนะครับนะ และภารกิจต่อไปนะครับก็คือภารกิจแข่งรถของเมืองที่ 1 นั่นเองนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ ก็ภารกิจนี้ก็ง่ายๆนะครับ ก็แค่ให้เราแข่งรถให้ชนะแค่นั้นนะครับนะก็สามารถใช้พลังวิเศษได้นะครับ ถ้าใช้พลังวิเศษแล้วพวกนี้ก็จะ spawn มาเรื่อยๆนะครับ ก็พอเราแข่งชนะแล้วนะครับ เราก็จะได้รับเงินรางวัลด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรางวัลอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือรถ spawn หน้าสนามแข่งนั่นเองนะครับนะ อันนี้มันออกมาได้ยังไงนะครับนี่ทั้งที่มันตันแล้วนะครับนะ นี่ก็จะเป็นรถ monster truck นะครับ แล้วก็รถแข่งด้วยนะครับ แล้วก็ผมก็เคลียร์ภารกิจเสริมเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูภารกิจเนื้อเรื่องต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ในคลิปหน้านะ
It could be a wormhole in space.